อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะพามารับประทานอาหารไทยหรูหรามากร้านนี้ชื่อว่า Ma Maison ถนนเพลินจิตซอยสมคิด 4 เมนูนี้เมนูฤดูร้อนนี่ต้องมาทานก่อนเลยข้าวแช่ปลาแห้งแตงโมข้าวเหนียวมะม่วงอกร่องตามด้วยมะยงชิดลอยแก้วและนะเมนูแนะนำนั่นคือหมี่น้ำปาร์คนายเลิศอยากให้มาลองชิม Ma Maison อร่อยเลิศ เรามาคุยกับ Executive Chef Thai Cuisine คุณวัชรนนท์ชื่นฤดีคุณเติร์กสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เติร์กจ๋าเล่าให้เราฟัง
ครับ
Ma Maison นั่นคือภาษาฝรั่งเศส
ครับ
นั่นแปลว่าบ้านของฉัน
ครับ
เล่าให้เราฟังหน่อยจ้า
ก็จะเป็นเมนูแบบบ้านๆ เหมือนเรากลับมาบ้านแล้วคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวให้เราทานนะครับ เป็น signature ของบ้านนี้โดยเฉพาะครับผมครับ
ใช่เริ่มมาตั้งแต่เมนูแรกล่ะคะ
เข้าสู่ฤดูร้อนพอดีนะครับ ก็อยากจะนำเสนอเมนูข้าวแช่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
วัตถุดิบต่างๆ กรรมวิธีในการทำเนี่ยหลายวันอยู่กว่าจะได้ข้าวแช่หนึ่งที่ครับ ข้าวนี่ก็คือเราหุงครึ่งหนึ่งแล้วนำมาขัดเพื่อให้เมือกเขาออกน้ำลอยดอกมะลิ กว่าจะได้น้ำหนึ่งเหยือกเนี่ยต้องข้ามคืน เพื่อจะได้น้ำเหยือกนี้มาทานคู่กับข้าวแช่ครับผม
แน่ มานั่งทานที่นี่บรรยากาศดีมากแต่ถ้าคุณจะซื้อกลับบ้านก็ได้มาสั่งได้ตลอดเวลาไหมจ๊ะ
ตลอดได้เลยครับผม
เมนูต่อสิจ๊ะ
ปลาแห้งแตงโมใช้ปลาช่อนสิงห์บุรีเอามาย่างเสร็จแล้วก็มาตำเพื่อให้ขึ้นฟู แล้วถึงจะมาคลุกกับหอมเจียวที่เราเจียวเอง
ค่ะ
ทานคู่กับแตงโมกินนารีนะครับ สดชื่นในช่วงฤดูร้อน
ค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงและมะยงชิดสิจ๊ะ
เราจะใช้อกล่องเสิร์ฟลูกค้าหวานฉ่ำครับผมมะยงชิดร้อยแก้ว
ค่ะ ค่ะ
กว่าจะได้มะยงชิดร้อยแก้วเนี่ยลูกหนึ่งเราก็ต้องมานั่งริ้วทีละริ้วทีละริ้ว ส่วนน้ำเนี่ยเราก็เป็นน้ำลอยดอกมะลิ
ต่อจากนั้น
ห่อหมกข้าวห่อหมกปลาของบ้านนี้นะครับ จะใส่บรันดีในการกวน
ว้าวใช่ปลาอะไรจ๊ะ
จะเป็นปลากระพงครับ น้ำที่เหลือจากห่อหมกปลาปุ๊บเราจะเอาข้าวลงไปคลุกเสิร์ฟคู่กันครับผม
ค่ะ ต่อจากห่อหมกข้าวห่อหมกปลา
น้ำพริกลงเรือคัดสรรกะปิมาจากระนอง หมูหวาน ไข่เค็มไชยากระเทียมโทนมะอึกที่เราซอยใส่
ค่ะ
ทานคู่กับผักเคียง
ไปอีกหนึ่งเมนูนั่นคือยำส้มโอ
น้ำส้ม ส้มโอขาวน้ำผึ้งนะครับพริกกระเกลือโบราณมะพร้าวเมี่ยงคำเนี่ยเรามาตำรวมกันแล้วก็บีบมะนาวคลุกเคล้าหอมเจียวกรอบโรยด้วยใบมะกรูดซอย
ค่ะ
เสิร์ฟคู่เคียงกับใบชะพู
ค่ะ
สามารถทานเป็นเมี่ยงได้ ตัดเลี่ยนนิดนึงก็จะเป็นพริกขี้หนูแห้งทานเคียงครับ
อีกหนึ่งเมนูไม่เคยเห็นที่ไหนเลย
<laughs> มีน้ำปาร์คในเลิศความหอมของมีน้ำปาร์คในเลิศเนี่ยเขาจะหอมผิวส้มซ่าที่เราขูดนะครับผม
ค่ะและในนั้นก็จะมีหมูชิ้นเรียบร้อยแล้ว
มีหมูมีกุ้ง
และมีมันกุ้งด้วยเส้นหมี่ทอดกรอบแล้วมันตกลงไปในนั้นจึงเป็นที่มาของหมี่น้ำปาร์คนายเลิศ
ครับ ร้านของเราเปิดเป็น2รอบนะครับ รอบเช้าจะเป็น 11 โมงจนถึงบ่าย 2 ครึ่งนะครับ แล้วรอบเย็นจะเป็น 6 โมงจนถึง 4 ทุ่มครับผม
เมนูฤดูร้อนที่ Ma Maison มี 4 เมนูเท่านั้น 10 มีนาถึง 31 พฤษภาคม รีบมาค่ะหรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆให้กับ Ma Maison เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Ma Maison ตั้งอยู่ที่ถนนเพลินจิต ซอยสมคิดเข้าซอยมา 300 เมตร ร้านอยู่ทางซ้ายมือบริเวณปาร์คนายเลิศ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Ma Maison คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ